คิดว่าในรอบประมาณสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคนไทยเนี่ยก็น่าจะเห็นข่าวนะฮะมีผู้นำ ซี อี โอ ของบริษัทระดับโลกคนหนึ่งเนี่ยมาเยือนประเทศไทยนะครับคนนั้นก็คือตัวสัตยานาเดลานะครับที่เป็น ซี อี โอ ของ Microsoft นะฮะมาเมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศนะครับก็มีไปไปเจอกับนายกรัฐมนตรีเจอกับบุคคลสำคัญหลายๆคนนะฮะ Microsoft เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เป็นบริษัทที่มีมูลค่าเนี่ยใหญ่ ที่หนึ่งของโลกนะครับเคียงคู่ไปกับ Apple สองบริษัทเนี่ยนะครับว่ามูลค่าตามตลาดหลักทรัพย์เนี่ยดังนั้นเนี่ยมีคนที่ ใหญ่ระดับนี้มาเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกมาเนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดานะฮะสิ่งที่สัตยานาเดลาเนี่ยมาพูดที่ประเทศไทยนะครับก็หลายๆคนคงเห็นข่าวไปแล้วก็คือประกาศตั้ง Data Center ในประเทศไทยนะฮะฟังดูยิ่งใหญ่นะครับคำคำถามคือมันมีนัยยะยังไงใช่ไหมฮะคือข่าวการตั้ง Data Center เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับเป็นเรื่องดีนะฮะที่บริษัทระดับนี้เนี่ยมาตั้ง Data Center ในเมืองไทยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราย้อนดูนะฮะทุกโลกเทคโนโลยีตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครติดตามนะครับมันน่าจะเริ่มเห็นเทรนด์ค่อนข้างชัดนะครับว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับธุรกิจที่เป็นคอมพิวเตอร์มือถือรถยนต์ อี วี อะไรก็ตามนะฮะเดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้นคงจะพูดเรื่องรถยนต์ต่อนะครับมันค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละว่าผู้ชนะคือประเทศไหนครับ จีน นะครับไม่ว่าจะคุณมามาเยือน Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ Microsoft นะครับมาสามประเทศ อันที่หนึ่งมาไทยแน่นอนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไปมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียสามประเทศนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ไม่ได้มาไทยนะครับแต่ทิมคุกเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักนะฮะ ซี อี โอ ของ Apple ที่ขึ้นเวทีงานเปิดตัว iPhone ทุกครั้งเนี่ยมาสามประเทศเหมือนกันนะครับไปอินโดนีเซียเวียดนามสิงคโปร์ นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับที่สิงคโปร์เนี่ย Amazon นะครับเอ่อ เอ ดับเบิลยู เอส ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำคลาวด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพิ่งไปจัดงานที่สิงคโปร์นะฮะแล้วก็ประกาศลงทุนเพิ่มอีกนะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาไทย นะครับมากันใหญ่เลยคำถามคือว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่ Southeast Asia ใช่ไหมฮะจู่ๆทำไมบริษัทระดับนี้เนี่ยถึงมาที่ Southeast Asia กันนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนมุมมองเอ่อที่เราพูดกันในสมัยนี้นะฮะว่าเป็นคำว่า geopolitics นะครับโลกทุกวันนี้เป็นสองขั้วนะฮะ อเมริกากับจีนอันนี้ชัดเจนมากๆนะครับประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอยญี่ปุ่นเอยอันนี้เป็นตัวเสริมนะครับแต่ว่าแกนหลักของโลกเนี่ยคืออเมริกากับจีนนะฮะ ฝั่งอเมริกาตอนนี้กำลังเดินสายหาตลาดเพื่อ ล้อมกรอบจีนอยู่ นะครับฝั่งของซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นบริษัทอเมริกันเนี่ยที่แรกที่เขาไปเนี่ยเขาไปที่ไหนครับยุโรป นะฮะยุโรปเนี่ยบริษัทอเมริกันเนี่ยเขาไปยึดกันมาเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับแต่ว่า อพอยุโรปเสร็จไปไหนต่อครับอินเดีย นะครับอินเดียประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกเยอะแซงจีนแล้วนะครับพออินเดียเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมาแถวๆนี้นะฮะเริ่มมามองเรื่องการค้าการลงทุนนะครับจากเดิมที่ประเทศ Southeast Asia เนี่ยอาจจะเป็นระดับ tier สาม tier สี่ใช่ไหมฮะตอนนี้เริ่มเริ่มมีความสำคัญขึ้นมาแล้วเป็นตลาดที่ยังว่างอยู่ที่ยังไม่ได้มีผู้ชนะที่แพ้ขาดระหว่างอเมริกาจีนนะครับเราก็เลยจะเห็นว่า Data Center ก็มานะครับทิมคุกไปเวียดนามไม่ได้ไปตั้ง Data Center แต่ไปทำเรื่องการลงทุนผลิต ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ผลิต iPhone ผลิตอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เวียดนามนะครับไปที่อินโดนีเซียไปทำอะไรฮะไปทำเรื่องโปรแกรมเมอร์นะครับอินโดนีเซียเนี่ยไม่ได้มีฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ขนาดเวียดนามนะครับแต่มีประชากรเนี่ยสามร้อยล้านคน นะครับแทบจะครึ่งหนึ่งของ Southeast Asia เจ็ดร้อย คนละนะครับสิ่งที่ ทิมคุก Apple ไปเวียดนามเนี่ยไปทำเรื่อง Software Developer ไปทำเรื่องแอปไปทำเรื่องนักพัฒนานะครับไปสิงคโปร์ทำอะไรสิงคโปร์เนี่ยไปตั้งออฟฟิศใหม่ขนาดใหญ่ของ Apple ที่สิงคโปร์นะฮะไม่ได้เป็นแค่ร้านขาย Apple Store ขาย iPhone แต่ทำออฟฟิศขนาดใหญ่เพื่อที่ตั้งเป็นเอ่อ เอช คิว นะฮะหรือว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของภูมิภาค Southeast เนี่ยที่สิงคโปร์นะครับเขามีอยู่แล้วเขาขยายเพิ่มนะครับสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือว่า อยากจะบอกว่านี่ก็เป็นโอกาสของประเทศไทยอีกเหมือนกันนะครับ กระแสลมเนี่ยมันมาแล้วนะครับผู้บริหารบริษัท ไอ ที ระดับที่เราไม่นึกไม่ฝันก่อนว่ามันจะมาเมืองไทยเนี่ยเขามาของเขาเองเพราะเขาเห็นโอกาสตลาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับดังนั้นคำถามที่สำคัญก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถกอบโกย โอกาสเหล่านี้ขึ้นมาสร้างอุตสาหกรรมใหม่ได้หรือเปล่านะครับ
โอเค เข้มไหมครับทุกคนเหมือนได้กาแฟดำสาดใส่เรา <laughs> นะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่จับใจความได้ชัดเจนคือในความปั่นป่วนนี้เนี่ย มีโอกาสให้กับประเทศไทย
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะขอขอนิดนึงนะฮะยังไม่ให้ไปท่านอื่น Microsoft ที่มาไทยนี่ไม่ได้ประกาศเม็ดเงินลงทุนอะไรพวกนี้มันสะท้อนอะไรไหมฮะเห็นไปอินโดก็มีตัวเลขนะไปมาเลก็มีตัวเลขเออมันยังไงฮะ
ผมว่านี่ก็ต้องให้โอกาสนะครับก็ต้องบอกว่าการมาตั้ง Data Center นี่เป็นข่าวดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนเหตุผลที่ไม่ประกาศเนี่ยอันนี้ผมคงไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่เข้าใจว่าอาจจะเป็นช่วงเพิ่งเริ่มต้นนะครับอาจจะแบบโอเคอนุมัติแล้วว่าจะมาตั้งแต่ว่าตั้งที่ไหนลงทุนเท่าไหร่เนี่ยอาจจะยังไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้ประกาศนะครับ
โอเคนักธุรกิจเห็นโอกาสจากความปั่นป่วนนี้ นักเศรษฐศาสตร์เห็นอะไรครับ
ถ้าต้องเลือก ประเด็นสำคัญประเด็นเดียวที่เป็นลมโลกที่จะมีผลต่อไทยนะครับผมคิดว่าในระยะ ปีสองปีข้างหน้านี้คือสภาวะสินค้าล้นตลาดจากจีน Oversupply นะครับไอ้รูปนี้จะเห็นชัดเลยนะครับถ้าเอาปี สองห้าหกศูนย์ เป็นฐานนะแล้วดูสินค้าคงเหลือหรือสินค้าคงคลังเนี่ยว่ามันเหลือเท่าไหร่ในสินค้าแต่ละประเภทนะครับจะเห็นว่าสินค้าคงเหลือของจีนเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในทุกๆหมวดสินค้าสำคัญเลยยกตัวอย่างอย่างเหล็กเนี่ยนะครับจีนผลิตประเทศเดียวเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งของทั้งโลกแล้ว แล้วลองดูนะครับตัวเลขเหล็กเนี่ยตอนนี้ก็ทะยานปริมาณเหล็กที่มันส่งออกไปในโลกทั้งในยุโรปในไทยในอาเซียนเนี่ยมันทะลักเข้ามาแล้วก็มีเรื่องของ เอฟ ที เอ เรื่องของเขตการค้าเสรีที่ช่วยทำให้ตรงนี้มันไหลลื่นเข้ามาด้วยนะครับ ทำให้ถ้าคนที่อยู่ในธุรกิจเหล็กหรืออลูมิเนียมที่เกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์มันมาจากจีนนะครับที่เป็นก้อนอสังหาริมทรัพย์ทั้งใหญ่ พอมันไหลออกมาเนี่ยมันก็ไหลออกมาที่อื่นเพราะมัน oversupply แล้ว แต่อะไรรู้ไหมครับคุณบอยเหล็กที่ว่ากันว่ามันไหลเข้ามาไหลออกเยอะแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะสินค้าคงเหลือมันแค่ระดับกลางๆเท่านั้นนะ มันยังมีสินค้าอีกจำนวนมากที่มันค้างสต็อกรอการระบาย ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเครื่องจักรกลเนี่ยรอการระบายอยู่ประกอบกับการที่จีนมีการเซ็นสัญญาเขตการค้าเสรีกับประเทศต่างๆในโดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยทำให้ถ้าต้องจับตาประเด็นนะครับผมคิดว่า หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า oversupply มาแน่นอนหรือถ้าจะเฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับรถยนต์ อี วี ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ถ้าผมได้มีโอกาสนะครับทำงานในกรรมาธิการแล้วก็ถามเรื่องการมองตลาดว่าผู้ประกอบการรถยนต์จีนเองนะครับค่ายรถยนต์ อี วี ของจีนว่าปีนี้ปีหน้าเขาประเมินเขากังวลเรื่องอะไร รู้ไหมครับว่าเขากังวลเรื่องอะไรมากที่สุด เขากังวลค่ายรถยนต์จากบริษัทแม่ของเขา จะเข้ามาตีตลาดภายในประเทศไทยเอง ซับซับซ้อนไหมครับเพราะว่า อี วี ที่เข้ามาในไทยเนี่ยได้รับเงินอุดหนุนจาก บี โอ ไอ ใช่ไหมครับคนที่ซื้อ อี วี ปัจจุบันเนี่ยจะได้รับเงินอุดหนุนรอบที่แล้วเนี่ยแสนห้าหมื่นบาทต่อคันนะครับทำให้ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่ บี โอ ไอ ตั้งไว้ว่าคุณต้องเริ่มผลิตชดเชยในประเทศนะต้องผลิตชดเชยในประเทศไทยละดังนั้นปีนี้ค่ายรถยนต์ อี วี ที่มาใน ตั้งในไทยครับจะเริ่มผลิตชดเชยตรงนี้ที่รับประโยชน์ไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีรถยนต์โมเดลเดียวกันจากบริษัทแม่เพราะว่า อี วี ในจีนเนี่ยมันล้นตลาดเหมือนกันค่ายรถยนต์ อี วี ในจีนเนี่ยครับลองทายว่ามีสักกี่ค่าย สองร้อยกว่าค่าย แต่ล้มหายตายจากและก็เกิดใหม่อยู่เรื่อยๆนะเช่นเมื่อเร็วนี้ก็มีเสี่ยวมี่เพิ่งทำเพราะว่ารถยนต์ อี วี จีนเนี่ยบริษัทอิเล็กทรอนิกส์เขาไม่ได้มองรถยนต์เป็นแบบเดิมละเขามองว่ารถยนต์เหมือนเป็นแพลตฟอร์มเขาคุมซอฟต์แวร์ใช่ไหมอ่าเขาก็จ้างคนอื่นมาทำแล้วเขามีแบตเตอรี่ที่ราคาถูกอยู่แล้วในจีนนะครับดังนั้นสภาวะตรงเนี้ย มันส่งผลอะไรมันส่งผลว่ามันเหมือนน้ำกำลังเชี่ยวกรากใช่ไหมภาวะ oversupply ที่สินค้ามันระบายออกมา คุณไม่ควรทำนโยบายที่กระตุ้น demand หรือเปล่า นึกออกไหมในเมื่อน้ำมันเชี่ยวกรากอะครับถ้าคุณไม่อยากมันพัดพาการผลิตในประเทศไทยไปทั้งหมดอะคุณอาจจะต้องมีเขื่อนกั้นไหมคุณอาจจะต้องมีอะไรที่ชะลอความเร็วของน้ำไม่ให้มันพัดพาเพราะว่าคุณลองดูสินค้าจากจีนที่ราคาต่ำอยู่แล้วนะครับมาสินค้าไทยตอนนี้จะสู้กันยังไง ถ้าคุณยังไม่มีอะไรมากั้น ภาวะเชี่ยวกรากตรงนี้มันพัดพาไปในทุกอุตสาหกรรมแน่นอนลองจิ้มมาเลยว่ามีอะไรที่ไทยสู้กับจีนได้บ้างในเรื่องต้นทุน แทบจะไม่มีเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าในยะเชิงนโยบายแต่ต้องบอกอย่างนี้นะผมไม่ได้พูดเฉพาะจีนเป็นพิเศษนะ ปีสองปีข้างหน้าอาจจะเป็นที่จีนแต่ผมเชื่อว่าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าอาจจะเป็นฝั่งอเมริกาเพราะว่าอเมริกาเองนะครับปีที่แล้วเนี่ยเข้มข้นมากในการทำ CHIPS Act อุดหนุนบริษัทตัวเองในอเมริกาเองหรือบริษัทไต้หวันบริษัทอื่นๆเข้ามาตั้งแล้วก็ตั้งเป้าที่จะผลิตชิปมโหฬารดังนั้นในอนาคตก็อาจจะมีโอกาส oversupply จากฝั่งอเมริกาเช่นเดียวกัน
ซึ่งอาจารย์นะฮะ
ครับ
ชาวบ้านถามแบบชาวบ้านนะฮะ แล้วมันไม่ดียังไงครับ over supply เราก็ได้ซื้อของถูกไม่ใช่หรอโอ้
ครับ แต่ผู้ผลิตจะหายไปหมด ต้องลองไปถามว่าผู้ผลิตเนี่ยตอนนี้เราได้เหล็กจากที่ไหนเราได้สารเคมีภัณฑ์จากที่ไหนเราได้เครื่องใช้ไฟฟ้าจากที่ไหนเดี๋ยวรอบสองอาจจะชวนคุยต่อนะครับอันนี้มันจะมีผลต่อนโยบายสำคัญเช่น Digital Wallet ด้วย Digital Wallet คือการกระตุ้น demand เช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณกระตุ้น demand คุณคิดว่าคนไทยจะผันตัวไปเป็นพ่อค้าคนกลางรับของจีนหรือคนไทยจะไปผลิตเพิ่มเพื่อมาสู้กับสินค้าจีนล่ะครับ อ่าเดี๋ยวเราว่ากันต่อรอบสองแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าต้องประเมินกระแสลมที่มีผลต่อนโยบายและรัฐบาลยังไม่ได้ปรับตัวเนี่ยมันคือกระแส oversupply กระแสสินค้าล้นตลาดจากประเทศจีน ที่เป็นปัญหาที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกก็กังวลกันแต่ของไทยดูเหมือนจะยังไม่ได้รับมือเตรียมรับมือสถานการณ์นี้อย่างดีพอครับ
โอเค เห็นภาพครับ ในความปั่นป่วนนี้ นักธุรกิจบอกว่าเฮ้ยเห็นโอกาสนะ โดยเฉพาะจากบริษัท Big Tech ระดับโลก ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าเจอสินค้าคงคงคลังคงเหลือล้นตลาดนะ
คงเหลือ ล้นตลาด
ดูเหมือนจะเป็นปัญหาถ้ารับมือไม่ดี นักการเมืองมองยังไงฮะในในในความท้าทายของเศรษฐกิจไทยในเฉพาะปีนี้ปีหน้าในระยะใกล้เนี่ยฮะ
ค่ะ ถ้าไปทัวร์รอบโลกกันมาแล้วเนี่ยพอมาส่องสะท้อนกลับมาที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยเราก็เห็นผลของมันอย่างชัดเจนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเอ่ออย่างเช่นอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงอาจารย์ต้นได้พูดถึงเนี่ยว่าจีนเนี่ยมันเริ่ม oversupply มานะคะผลที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ผู้ผลิตภายในประเทศเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเนาะโดยเฉพาะผู้ผลิตภายในประเทศที่มีส่วนร่วมกับการส่งออกนะคะถ้าเราดูภาพส่งออกตอนนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะเริ่มกระเตื้องขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่ว่าพอไปดูเนื้อในแล้วเนี่ยเรายังพบว่า บริษัทเหล่านี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ใช้กำลังการผลิตได้อย่างเต็มที่เนาะเดี๋ยวเรียกว่า capacity utilization เนี่ยก็ยังไม่กลับมานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลายๆเรื่องที่เป็น ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่จีนเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาแข่งขันมากขึ้นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นยานยนต์เนาะหรือว่าจะไม่ใช่จีนก็ได้อย่างเช่นเป็นอุตสาหกรรมที่เราเคยมีความเข้มแข็งมีความสามารถในการแข่งขันนะอย่างเช่น hard disk drive นะอันนี้เนี่ยก็โอ้โหโรงงานเนี่ยมีกำลังการผลิตอยู่ร้อยใช้อยู่แค่สี่สิบกว่าเท่านั้นเองอันนี้เนี่ยมันก็เริ่มส่งผลละนะคะแต่ว่านั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะฟังดูไกลตัวเราไปสักนิดหนึ่งนะะเมื่อกี้คุณบอยได้เกริ่นว่ามันมีทั้งเกษตรทั้งการผลิตทั้งภาคบริการเนี่ยแต่ละภาคเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะออพอเรามาดูเนี่ยไอ้ความปั่นป่วนที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้มีแต่เฉพาะทางฝั่งของเทคโนโลยีหรือว่าการแข่งขันกันระหว่าง geopolitics เนาะมันมีความปั่นป่วนของสภาพภูมิอากาศด้วยเนาะเราก็จะได้ยินกันว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเอลนิโญนะคะมีเอลนิโญเกิดอะไรขึ้นแล้ง แล้งมากนะคะซึ่งก็ทำให้ ทั้งข้าวมันยางอ้อยเนี่ยที่เป็นผลผลิตสำคัญของเกษตรกรไทยเนี่ยก็ประสบปัญหาที่เจอภัยแล้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยผลผลิตก็ไม่ออกเรียกได้ว่าราคาดีราคาดีมากราคาดีแบบที่อาจจะไม่ได้เจอแบบนี้หลายปีแล้ว
แต่
ราคาดีแต่ไม่มีของจะขายนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่พืชหลักๆเนาะพืชที่ใช้น้ำเยอะนะอย่างเช่นมะพร้าวมะม่วงมะนาวเนี่ยก็ไม่ตกลูกไม่ออกลูกนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่กระทบโดยตรงกับเงินในกระเป๋าของเกษตรกรนะคะรายได้เกษตรเนี่ยก็ติดลบมาหลายเดือนเมื่อปีเมื่อแค่เดือนมีนาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มบวกขึ้นมาสักเล็กน้อยนะแต่ว่าท่าก็ไม่ค่อยดีนะแล้วก็ต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยรับมือกับภัยแล้งได้ไม่ดีเลยนะคะเ, เรื่องของการเตรียมการล่วงหน้าเรื่องที่จะบอกว่า ส่งสัญญาณเตือนประชาชนล่วงหน้าว่าเอ้ยช่วงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปลูกของที่มันต้องใช้น้ำเยอะเปลี่ยนไปปลูกอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีการส่งสัญญาณเหล่านี้ออกมาเทคโนโลยีต่างๆที่จะทำให้เราใช้น้ำน้อยลงก็ไม่มีเนาะแล้วก็แถม ยังไม่ต้องพูดถึงว่าภัยแล้งเนี่ยมันกระทบถึงน้ำกินน้ำใช้น้ำประปาก็ขาดแคลนในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างพื้นที่การท่องเที่ยวนะคะเราก็จะเจอข่าวที่ภูเก็ตที่กระบี่ที่น้ำแล้งน้ำแห้งจนไม่มีน้ำใช้ที่จะมาใช้ทำน้ำประปาต้องหยุดจ่ายน้ำประปากันเป็นวันๆเป็นในหลายวันในหนึ่งเดือนอันนี้ก็มากระทบกับการท่องเที่ยวทีนี้พอมาพูดถึงการท่องเที่ยวคุณบอยเกริ่นไว้แล้วว่าเออตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เริ่มกลับฟื้นคืนมาได้แล้วนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ฟื้นกลับคืนมาด้วยการท่องเที่ยวนี่เป็นเดอะแบกนะคะเป็นนางแบกของเศรษฐกิจไทยเลยด้วยซ้ำไปนะคะก็ช่วยชุบชูทั้งเรื่องของการบริโภคนะการจับจ่ายใช้สอยนะด้วย ความต้องการซื้อจากนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยแต่แต่แต่ แต่ถ้าเทียบกับความรุ่งโรจน์ที่มันเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นเมื่อช่วงก่อนโควิดเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังห่างไกลเนาะ ถ้าพูดกันง่ายๆถ้าเราอาจจะจำตัวเลขนี้กันได้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เคยเข้ามาในประเทศไทยในช่วงปีก่อนโควิดเนี่ยมันอยู่ที่ สี่สิบ ล้านคนนะคะปีนี้เนี่ยว่าโอ้โหคือคือนักท่องเที่ยวเริ่มกลับคืนมาแล้วเนี่ยก็มีประเมินไว้สูงสุดแค่ สามสิบหก ล้านคนก็ยังขาดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถามว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยมันก็มาจากการที่ เราเนี่ยพึ่งพานักท่องเที่ยวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไปวันนี้เราพูดชื่อประเทศนี้เยอะ <laughs> ก็คือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มาไทยแล้วนะคะเขากลับมาครั้งนี้เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเกาหลีใต้กันนะคะเอ่อแล้วก็ทำให้ ความหวังเนี่ยที่น่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนกลับคืนมาแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะ ต้องยืดระยะเวลาที่จะกลับมาดีออกไปอีกนะคะ ไป ถึงภาคไหนละภาคการผลิตนะ ภาคการผลิตก็อย่างที่บอกว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกเนี่ยไม่ไม่ดีเลยนะคะไม่ดีเอาซะเลยแล้วก็ยังมีการถูกตีตลาดจากสินค้าจากประเทศจีนในหลายๆในหลายๆอุตสาหกรรมด้วยนะคะอันนี้ก็ก็ ทำให้ มีคนเสนออย่างนี้บอกว่าเนี่ยถ้าภาคการผลิตไม่ดี ส่งออกก็ไม่ดี อย่างนี้เนี่ยต้องลดดอกเบี้ยไหม ถูกไหมลดดอกเบี้ย
เพื่อจะได้ส่งออกดีขึ้น
ลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยจะทำให้ค่าเงินบาทมันอ่อนนะเพราะว่าคนก็จะเอาเงินไปไว้ที่อื่นนะค่าเงินบาทมันก็จะอ่อนลงพอค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยปกติแล้วก็คือราคาสินค้าของเราเมื่อเทียบกับประเทศอื่นก็จะถูกลงอ่าเพราะว่าเอาเอาบาทไปแลกเป็นดอลลาร์ได้
อ่า
เราเคยได้รับอานิสงส์นี้ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งที่อยู่ๆฉับพลันนะพอเปลี่ยนค่าเงินปุ๊บค่าเงินบาทอ่อนลงก็ไปตีตลาดโลกได้
อืม
อ่ะแต่ถ้ารอบนี้คุณหมายว่าไง
รอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยก็อ่อนมากแล้วนะตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้เนี่ยเราเป็นประเทศที่ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนที่สุดนะในในภูมิภาคนี้เป็นรองแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะคะซึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ส่งออกมันดีขึ้นอ่ะเรียกได้ว่าถึงของจะถูกแต่ก็ขายไม่ออกอยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ย ลดดอกเบี้ยตอนนี้ หรือว่าค่าเงินบาทอ่อนมากกว่านี้เนี่ยที่ตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดบาทแล้วนะอ่อนมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ช่วยเรื่องของการส่งออกอยู่ดีนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราคงจะได้คุยกันเรื่องนี้กันจุกๆไปเลยนะคะว่าส่งออกของไทยเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกันแน่ที่มันทำให้เราไม่สามารถที่จะไปแข่งกับชาวบ้านเขาได้หรือถึงแม้ว่ามันจะถูกแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเราผลิตของที่ไม่มีใครเขาเอาแล้วไม่มีใครอยากได้แล้วอย่างเช่น รถยนต์สันดาปนะรถยนต์ที่ยังใช้น้ำมันอยู่